วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ส่องเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง100ปีลอยน้ำมา ฝั่ง เชื่อให้โชคก้อนโต ชาวบ้านเชื่อแม่ตะเคียนทองอายุ100ปีลอยน้ำมาให้โชคลาภ แห่ตั้งขันห้าขันแปด กราบไหว้ได้เลขเด็ดไปเสี่ยงดวงซื้อหวย งวดนี้เต็ม เต็มเต็ม เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามี ต้นตะเคียนอายุ นับร้อย ปีลอยมาติดฝั่ง ลำแม่น้ำมูลที่หมู่บ้านดงหมู่ 2 ตำบล กุด เขาลืม เขาคีม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จึงได้เดินทางไป ตรวจสอบพบชาวบ้านกว่า 30 คนกำลังเป็น ยืนมุงดู กันเต็มราวบันไดทางขึ้นของบ้าน คุณตาพูด ว่า มาเสมออายุ 82 ปีอยู่บ้านเลขที่ 6/3 บ้านดงหมู่ 2 โดยคุณตา พุทธาบอกว่าก่อนที่จะเห็นต้นตะเคียนลอยมาติดกับ บันไดข้าง บ้านนั้นเมื่อคืน ลูกเขยที่ชื่อว่าหลง ได้ฝันว่าได้มีลูกหมู สีดำ 5-6 ตัววิ่งเข้ามา อยู่ในบ้าน แต่ตนเองไม่ได้คิดอะไรพอตื่นเช้ามาก็เห็นต้นตะเคียนมาติดบันไดบ้าน โดยต้นตะเคียนดังกล่าวชาวบ้านเรียกว่าแม่ ต้นตะเคียนทองซึ่งมีอายุนับร้อยปีจึงได้พา กันแต่งขันห้า ขันแปดตามความเชื่อว่าต้นตะเคียนดังกล่าวที่มาติดราวบันได นั้นอาจจะมีโชคลาภ มาให้หลังจากนั้นก็ให้ลูกหลานลงไปวัดรอบต้นตะเคียน ได้ 20 เซนติเมตรและความยาว 17.50 เซนติเมตร ก่อนที่จะลงมือจุดธูปเทียนเพื่อที่จะขอโชคลาภ จากเลขธูปได้ 165 และชาวบ้านก็ใช้ตัวเลขความยาวต้นตะเคียน 17.50 น.นำไปเสี่ยงโชคในวันที่ 1 กย.ที่จะถึงนี้โดยมี 17 50 65 20 ก่อนอื่นอย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่ง ช่อง simjung channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ